อ้นสราวุธโผล่คอมเมนต์หลังเห็นใบหน้าล่าสุดมาช่า วัฒนพานิชในวัย ห้าสิบสอง ปี หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับนักร้องนักแสดงสาวพราวเสน่ห์มาช่า วัฒนพานิชที่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี แต่เจ้าตัวก็สวยไม่ส่าง ชนิดที่ว่าอายุทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ และมาช่า วัฒนพานิชเคยพูดว่าโดนคำชมบ่อยจนกลายเป็นเรื่องชิน และน้อมรับอย่างเต็มใจ ปัจจุบันมาช่าอายุ ห้าสิบสอง ปี แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนั้นยังคงสวยไม่เปลี่ยนไปจากเดิม แม้จะครองตัวเป็นโสดมาตั้งแต่เลิกกับอดีตสามี อำพลลำพูน อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าหน้าสดมาช่านั้นสวยเป๊ะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดทางด้านมาช่าได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่กำลังนั่งให้ช่างทำผม พร้อมกับระบุข้อความว่า working รอดูกันนะ soon ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนสะดุดตาในความสวยของมาช่า ยิ่งช็อตที่ซูมเข้าไปใกล้ ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆแทบใจละลายกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านอ้นสราวุธ เห็นใบหน้าล่าสุดของมาช่านั้น ในวัย ห้าสิบสอง ปียังตกใจ เข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่า พี่ชาดูเด็กมากครับ มีโอกาสอยากแสดงละครกับพี่ชานะครับ ซึ่งมาช่าได้ตอบกลับว่าครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ